กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพวกผม
And his name is John C.
เจษนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Roblox แบบที่ชื่อว่า
The Wild West
วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำกิจกรรมนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าข้อมูลเล็กๆน้อยๆของวันคริสต์มาสนะครับ ก็ไปเริ่มกันเลย อ่า ทุกท่านก็น่าจะทราบกันดีว่าวันคริสต์มาสก็จะมีคุณลุงใจดีที่ใส่เสื้อสีแดงแล้วก็ปีนตามบ้านคนอื่นที่มุดปล่องไฟแล้วก็ไปขโมยของในบ้าน เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ก็เขาก็จะให้ของขวัญเด็กดี ส่วนขั้วตรงข้ามล่ะ คืออะไร พบกับแคมปัสคือปีศาจที่จะมาหาเด็กเกเรเด็กไม่ดีวันคริสต์มาสซึ่งแคมปัสเป็นฝันร้ายของเด็กนิสัยไม่ดี ชื่อของมันเป็นภาษาโบราณของเยอรมัน แปลว่ากรงเล็บ ซึ่งกูขอพอแค่นี้ อ่ะ ช่องกูไม่ใช่ช่องแนว horror แต่กูให้ข้อมูลพวกมึงแค่นี้ก็พอนะ คนดูนะครับ ก็ขอโทษด้วย ซึ่งที่ผมหายไปหลายวันวันเอ่อมาเนี้ยคือกูไปฉีดวัคซีน และกูนอนม่อง และตื่นมาตอนตีสามแขนบวม และกูไม่สามารถชักว่าวได้ โอเค ก็ทุกท่านก็ทราบกันดีว่าผมไปฉีดวัคซีนวันที่ ยี่สิบสี่ นั้น ก็ทำให้ผมแบบนอนแบบโทรมไปเลย แล้วก็ขอโทษด้วยที่ลงคลิปช้า ก็อย่ามาเสียเวลาไปดูคลิปวิธีการทำอีเวนต์วันคริสต์มาสกันเลยนะครับ ก็ let's go เอ้ยรู้รู้อะไรไหมรู้อะไรไหมกูทำแบบนี้ได้
โอ้ยโอ้โหอะไรวะ
กูทำแบบนี้ได้แน่นอน
ไม่เกียร์เลย
แล้วก็อีกเรื่องนะ เกม เดี๋ยวเอ่อมึงมาเห็นมึงเห็นกล่องของขวัญตรงนี้ไหม
จะพัก ไม่เห็นว่ะ อ่ะเห็นเห็นเห็น
ตาบอดพี่ทิ่มตาให้ตาไม่หายบอดดิคนอื่นอะ
คือไอ้กล่องของขวัญพวกเนี้ย มันจะมีของขวัญ ซึ่งในนั้นก็จะมีอย่างเช่นเอ่อไม่รู้สิเครื่องแต่งกายไม่ก็เอ่อ item อะไรบางอย่างไง
ไม่ใช่ครับ มันมีไอ้นี่ที่เอาไปให้ปลาครับ
อ๋ออ๋อบอลหิมะมันมีบอลหิมะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยกล่องของขวัญมีผมด้วย
โอ้ยเชิด
เราจะปล่อยให้เขาตายอย่างอนาถหรอ
<laughs> ใช่เราจะปล่อยเขาตายตั้งแต่เขาฆ่าผม
แล้วเราจะซ้ำศพเขาด้วย
เวนกวนตีน
เขาไม่ตาย
เฮ้ย เฮ้ยพี่ เฮ้ยเพื่อนผมอยู่ในเซิร์ฟเฮ้ยเพื่อนผมอยู่ตรงตรงนี้เหรอ
โอ้ย
อนาถแล้ว
เออ อ่ะเรียบร้อยครบ
ไป
เฮ้อ
อย่าเลิกนะ
เหนื่อยจิตเหนื่อยใจเหนื่อยยากันยุง มาเราภารกิจแรกเราจะล่าไอ้แคมปัสหรือแคมปุสมึงจะเรียกอะไรสักอย่างก็ได้คนดูนะ ก็ อ่ะเริ่มกันเลย
ขึ้นมาอีพวกคุณผล
โอเค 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 โอเคซันโอจี้ซันต้าเร็วมาซันต้ามาเร็ว
Jesus
ขึ้นเร็ว มาซันต้ามา มึงจะพาแบบเหาะเหินเดินอากาศบางครั้งมึงอาจจะปลิวออกจากเกมก็ได้ มึงอย่ายิงเข้ามาเว้ยไอเกมระวังคนมันคนมันมาหามึงอะ
ใครยิงนะวะ
สิ่งแรกเลยที่ควรไม่ควรมาปฏิบัติในเกมเกมนี้คือถือปืนมั่วซั่วแล้วเปิดหัวแดงมั่วซั่วปิดหัวแดงยัง
อืม ยังยัง
ปิดซะหรือจะเปิดไว้เวลาฆ่าคนที่มันมาฆ่าเราเอ้ยเดี๋ยวมึงไม่ต้องเปิดมึงไม่ต้องเปิดมัน มึงมึงไม่ต้องเปิดนะ
ฆ่าบอสก่อนก็ได้
มึงไม่ต้องเปิดก็ได้นะเดี๋ยวให้ให้ผู้ให้มันให้มันเปิดแทนให้พวกมันเปิดแทนเราเราค่อยกำจัด
เชิญครับพวกคุณคุณ
เอากูกูขึ้นละ เอาขึ้นแล้วกดกระโดดเลยกระโดดกระโดด
เอ็ด
กรุณาคงลงครับ
กระโดดกด E
กด E กด E หรือกด spacebar ก็ได้ ดูจากอ่ะ
เอาติดโอเคมาละเฮ้ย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 
บันได
ไปคุณคุณ
ช่วยอย่าทำอะไรขอเชียไอ้ โอ้โอ้อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปออกมา
สู้ๆนะ
เอ้าตายเหรอ
เอ้านี่กูเปิดหัวแดงไว้เหรอ
ใช่
พี่ไม่มีหัวพี่ไม่เป็นไรพี่
ไม่ไม่พี่พี่ได้เปิดเปล่า
พี่พี่ไม่มีหัวไม่เป็นไร
อ้าวแรงไปแล้วจ้ะ
ออกมาออกมา
โง่แท้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ไปแล้วจ้า ผมอยู่กับผม
เอ้าเฮ้ยมันไปได้ไอ้ขี้เข็ม
ยิงยิงผิดด้านผิดผิดด้านยิงผิดด้านยิงผิดด้าน
มาดีครับมาดีตัวล่อตัวล่ออ่ะตาย
ถ้าตายแล้วกลับมาเอง
ตาย
เดี๋ยวมาเกิดเดี๋ยวมาเกิด
นะนะ
กลับกลับมาเองได้ไหม
ได้อยู่มั้ง
ขอบคุณมากเลย ช่วย
พี่
เดี๋ยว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 
กูได้มากช่วยกูได้มากเลย
อยู่แล้วอะนะ
ช่วยกูได้มาก อ๋อ
เดี๋ยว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 หาเมืองใกล้สุดครับ
โอ้โอ้ ยังเห็นกูอีกเนาะ
โอ้ใกล้ก็เฮียละ
อ๋อกูเปิดหัวแดงไว้เอฟเฟรดเลย แล้วนึงขอขอเวลาหมดก่อนอย่าเพิ่งเกิด
พี่เปิดหัวแดงไม่เป็นไรพี่ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเหรอ
พี่พี่ยังไม่มีหัวพี่ยังไม่มีข้าวหัวไม่เป็นไร
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงพี่พี่ขอปิดไว้ก่อนกันกันไว้ก่อนกันหัวไว้ก่อน อ่า เขีย
ไปเกิดละ
คือจำทางกลับได้ไหมสรุปอะ
เอ้ย
ได้จำได้เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
อ่ะเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
เขียการกูคิดผิดมากเลยการที่ปิดมุมไอ้มุมอะไรวะ
ยัด
มุมไอ้ ไอ้มุมซ้ายปิดมุมซ้ายแล้วมันแบบมองไม่รู้ว่าว่ากูปิดกูเป็นกูสถานะอะไร เข้าเข้ามายังเข้ามาเขตยังเข้ามาตรงเขตเฮ้ย
เดี๋ยวหนูไปรับเขาก่อน เดี๋ยวเลิกกันชีวิต
ต้องโดนเนทรถสักคันแล้วแหละ
พอเรามานั่นน่ะมันจะมาเมื่อไหร่หรือมันไม่มา
พี่มันเลือกใช้ม้าไงวะ
มึงต้องซื้อม้ามึงไม่มีม้ามึงยังไม่มีม้าเลย
ไหนดูดิ นี่มา
ซื้อแล้วซื้อแล้ว
กดตัว เห็นเป็นลูกม้าไหมฝั่งฝั่งซ้ายอ่ะ
โอเคผมเลือกได้แล้ว โอเคผมเลือกแล้ว เดี๋ยวก็ลองไปหา
โอ้ยเฮียแม่งเวทมนต์กูเกลียดเวทมนต์
ซื้อ โอ้โห มามันซื้อ
กูว่ามึงขี่ม้ามึงมึงขี่ม้าน้องเขาเลยดีกว่านะ
ขึ้นมาเถอะ ไม่ใช่มาด้วยซ้ำ
<laughs> มันคืออะไรล่ะ
มันคือลาโว้ย
คือลา
ไอ้เปรตนี่
มีลำร้อยเดียวช่วยไม่ได้อะนะ
ขึ้นมามาขึ้นมามาขึ้นมา ขึ้นมามา งานไม่รอแล้วนะไปละ
ไอ้เหี้ยกูเกลียดมันกูเกลียดมัน
มีงบแค่เนี้ยโทษที
ผิดทางหรือเปล่า
กูเกลียดมันกูเกลียดไอ้ตัวเชี่ยนี่ อยู่มันเป็นสุขก็เป็นว่ามึงไอ้แคมปัส แคมหัวคุย
อย่าไปว่าหนู
ออนอะไรอ้า
เอ้า มาตาย
บอกแล้วอย่าไปนะ มาขึ้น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 มา
<laughs> ประเภทเหรอตาย
ไอ้เวรเอ้ยเอาอีกแล้ว เอาง่ายต้องมี
ให้มาตายเหรอ
ต้องมีคน
ไม่ไม่ตาย
ต้องมีคนยิงยิงอะไรวะ
พอเถอะอย่าขึ้น
อืม
ต้องมีคนยิงคีตันและต้องมีคนยิงไอ้ไอ้เหี้ยแลม
เถอะอย่าขึ้นเถอะขอร้อง
ใจเย็น
ไอ้แคมปัส
นะยิง
ไอ้ลัมปัสหรืออย่าง ต้องมีคนยิงคิตตันและคนยิงตัวมันเดี๋ยวพี่จะเป็นคนยิงตัวมันเองแล้วกัน
ไม่ใช่ทางนั้นมึงมาเถอะขึ้นมาเถอะนะขอร้องขอร้องขึ้นมาเถอะ
พี่ อ่า
กูว่ามีคนกูว่ามีคนกำหมัด
เออ ขึ้นเถอะนะ
ใจเย็นเก็บม้าแป๊บไอ้ยเก็บลาแป๊บเก็บไงวะอ๋อเก็บได้
จบนี่มึงเคลียร์กูยาวแล้วไปแล้ว
ใครได้มาช่วยกูทีกูกูกำลังจะ
โอ้ดิโอ ดิ
กูกำลังจะตาย
เดี๋ยวผมไปช่วย
แข็งใจทุกคน
กูกำลังจะตาย
ไปช่วยดู
กูจะต่อยมึงถ้าเกิดมึง
ไม่น่ามาเลย
เจ็บแม่งแย่ว่ะ
เราเอามาทำไมวะ
โอ้ยเฮีย ขออภัยด้วยรอบแรกผมเล่นโง่ไปหน่อยแต่รอบสองผมรู้วิธีฆ่ามันแล้วก็ไปรับชมรอบที่สองเลยยกที่สองเริ่มได้
โหตายยากตายเย็นจังวะ ไม่สิมันน่ะตายง่ายแต่คือเรากา
เฮียเอ้ยกูเกลียดกูเกลียดบอสตัวนี้มากเลยเว้ยถ้าเกิดติดอ่าเฮียไม่ใช่ไง
พี่เจษพี่เจษพี่เจษพี่พี่ยิงพี่ยิงงั้นนั่นแป๊บนึง แล้วพี่พี่มาช่วยหนูเลย
ยิงนะ
อุ้ยโดน
snowman เดี๋ยว
สรุปมันเล่นกันอย่างนี้เหรอมันยิงกันตรงหน้าอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
ออมได้ไหม
ตอนแรกกะจะต้อนแต่พี่ยิงไปนู่นแล้วหนูก็ไม่อยากต้อน
คือให้พี่ไปให้พี่ตามน้องใช่ไหม เดี๋ยวจะปีนยังไงวะ
ไม่หนักเกิดครับ
ขาก็สั้นไอ้เหี้ย อ๋อมันมีอีกทางเหรอ
บอกให้ช่วยไม่ช่วยเลย
เออฟลัช พยายามดู
คุก
อ๋อ
รอเลยมันจะเกิดอีก
คือให้อีกฝั่งเป็นตัวยิงบอสอีกฝั่งยิงเคตันอีกฝั่งก็โอเคโอเคกลยุทธ์
ใช่
มันคือกลยุทธ์กลยุทธ์กลยุทธ์เอ้ยไม่ใช่ อย่าหาเรื่องมึงนะ
ผมไม่หัน
พี่รอพี่รอมันหัวเร้อนเลยถ้ามันหัวเราะเกิดแน่
แล้วมึงมาตรงนี้ไปไปยิงตรงไปยิงบอสไปหาไปยิงบอส
โอเคโอเค
มึงมาอะไรทั้งเนี้ย
มาดูผมมาดู
โอ้หนูลูกกลับไป
ช่วยกูได้มากเลย กูอยากจะฆ่ามันแล้วอ่ะกูเริ่มอยากจะฆ่าไอ้ไอ้เกมแล้วตอนเนี้ยมันหนักกว่ากิจด้วยหนักกว่ากิจยิงบอสยิงบอสไปอย่าสนใจยิงแล้วหลบยิงแล้วหลบอ่ะ
พี่มาละ
มึงก็ใจบอ
เข้าใจเข้าใจครับว่ายิงโย เยอะมากเพื่อนเยอะมากอย่างแรก
แล้วทำไม ไอ้เหี้ยโอ้
อะไรอ่ะทำอะไรอ่ะบอส
ตัวข้างนอกให้กัน หือจังเลยนะกับบอส
โอ้ยิงไม่โดนสักนัดเลย
กู
ฟันไม่ได้ด้วย
โอเคกู
หลังมายิง
เอ
พี่พี่พี่ไปพี่พี่ไปยิงบอสก่อนก็ได้เดี๋ยวเผื่อพี่ไม่ได้พี่ไปยิงบอสเดี๋ยวนี้ดูให้ก็ได้ไม่เป็นไร
อเดี๋ยว
นัดอืมอุ้ยอุ้ย
ยากใครวะ
อุ้ยลื่นลื่นลื่น
หัวเราะละหัวเราะละหัวเราะละบอสหัวเราะละ
สวัสดีครับ
พี่โดนตรงนี้
อะไรวะยิงแรงแรงจังเลย
หายสักทีเถอะบอสมาทางนี้ละใครได้ยิงยิงคิตตันดี ยิงคิตตันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยแล้วกัน
ยิงวัดอยู่ยิงวัดอยู่
ยิงยิงบอสเลยยิงบอสเลยยิงบอสเลย
เชี่ยลืมเอาธนูนั้นมา
ไม่เป็นไรใช้ธนู
เฮ้ยหัวแดงผมเปิดเองเฉย
เองยิงบอสกับกดหัวแดงไม่เป็นไร
อุ้ยกูลั่นไม่โดนวะ
ตายละ
ยิงบล็อกโคตรยิงบล็อกบอสโคตรเหี้ยเลย อย่าเข้ามามันเออยิงยิงไปยิงไปยิงไปเลยโอเคตอบละ
ไหนอะไรมีอะไรบ้างเนี่ย
ได้ปืนแล้วเอ่อมึงใครได้หยิบหยิบหมวกดิใครอยากได้หมวกหยิบไป
มีมีแล้วค่ะมีแล้วคนคนไม่มีเก็บ
เก็บไม่ได้
มีละยิงกัน
ไม่ได้
โอเค
กูเก็บได้ละ
กูพอใจละ
นี่ มีอะไรจะอวดได้แหละจะส่งไปให้
กูพอใจละ
มีอะไรจะอวด
เอ้ยปืนอะไรวะเนี่ย อ๋อ
ปืนที่ใช้ไง
อ๋อ ปืนนี่เออ
เออเออมัน
เออปืนเนี้ย ใช้สิ อ่าผมก็ได้กำจัดเอ่อไอเคียแต่วะชื่อแคมปัสแคมปัสเอ้ยไม่ใช่เออแคมปัสถูกแล้วโอเคก็ผมได้กำจัดมันไปแล้วซึ่งเดี๋ยวจะพูดถึงเกี่ยวกับเหรียญที่มัน drop จากแคมปัสก็คือเหรียญเนี่ยไอเหรียญจะมีเหรียญสีฟ้าและเหรียญสีแดงซึ่งเหรียญสีฟ้ามันสะมันต้องทำการเป็นคนดีก็คือโดยการมึงต้องฆ่าคนที่ติดค่าหัวอ่าส่วนเหรียญสีแดงก็คือมึงเป็นคนชั่วมึงต้องฆ่าคนดีอ่ะซึ่งไปรับชมกันเลยคือต้องฆ่าเฉพาะตรงพื้นที่ที่เอ่อปราสาทแคมปัสอยู่ก็คือตรงแถวๆพื้นที่นี้คือจะได้เหรียญอ่ะก็ไปรับชมกันเลยวิธีทำก็ let's go
เตะมันออกดิ
เจริญเจริญ
ขับไล่
เออครับ
ขับไล่เลย
อ่ะนัดหนึ่ง ยิงกู
อยู่ไหน
ยิงกูเนี่ยไม่ใช่ว่าอ่า
ยิงยิงทั้งสองคนให้ตาย
ยิงทั้งคู่อ่ะเออ
อ่ะยิงทั้งสองคนให้ตาย
ยิงตายทั้งหมดหมด
ครับ
ไปหยิบไปหยิบเหรียญหยิบเหรียญ
ขโมยถ่านกูฆ่ามึงตายแน่
คืออะไรอ่ะ
เออเออขโมยถ่านก็ฆ่ากูตายแน่เหี้ยถ่านถ่านสำคัญกว่าเพื่อนนี่เหี้ยมิตรภาพไม่มีอยู่จริงนี่เหี้ย คำนี้ขึ้นหัวเลย
หิวเงินไง
Oh no it's Gable โอ้แย่ละ
ขอน้ำเล็กๆแต่ชุ่มฉ่ำมาก
อู้อู้ภาพภาพตอนนี้ภาพจะฉายเป็นขาวดำแล้ว
เก็บ มึงเปิดหัวแดงทำไม
ไม่ดอก
ภาพมันจะฉายเป็นขาวดำแล้ว
ทำไม
โอ้ยเบือกเลย
ภาพกลายขาวดำแล้วเว้ยพี่
มึงจะเปิดหัวแดงทำไมอ่ะ
ไม่ต้องเปิดหัว ไม่ต้องเปิดหัวไว้พี่
อืมบอกมา
ไม่มึงจะเปิดหัวแดงทำไมเหรียญไม่ได้เหรียญมันก็ไม่ได้
กดทีครั้งหนึ่งอะให้มัน
ผมจะทำทุกอย่างเว้ย อยู่ไหนวะ
ไม่คือเหรียญมึงอ่ะมึงจะไม่ได้เหรียญแล้วมึงจะได้ไม่ได้ไอ้เหี้ยม้าที่ม้าอีเวนต์ม้ากวางเรนเดียร์
อ๋อ โอ้เหรอโอ้ผมรู้
กลับมาแล้วอ่ะ
ถ้ามึงไม่ปิดกูยิงมึงทิ้งก่อนเลยแม่
ถ้าถ้าถ้าเกิดความเป็นจริงอ่ะมึงนั่งใกล้กูกูว่าป่านี้แก้มันเอามีดจ้วงมึงแล้วล่ะ นั่นแหละครับน้องผมน้องที่ผมแบบสุดรักสุดรักสุดแบบ อยากจะแบบหักคอมันไหนอ่ะ <laughs> น้องโหโคตรไอ้ทำอะไรก็ขัดใจเหี้ยก็ไม่ผิดล็อกถ้าเกิดไม่รู้อ่ะแต่ก็ขัดใจเหี้ยแล้วก็ไปดูกันเลยว่ามันมีของอะไรบ้างที่เหรียญเอาไปแลกได้บ้างอ่ะก็ไปดูกันเลย let's go เอาล่ะครับผมพาทุกท่านมาทำการเอ่อแลกเปลี่ยนเหรียญแดงครับเหรียญแดงก็ มีธนูเหรียญประมาณสาม สามสิบเหรียญก็เหรียญแดงนะครับใช้เหรียญแดงซื้ออ่ะส่วนอย่างต่อมาก็คือปอกเอ่อ ปอกปอกปืนนะครับ ก็เก็บประมาณสิบเหรียญนะครับ ก็ ก็ถูกดี ส่วนตรงอย่างต่อมาคือเขาลอมแหลม ต้องเก็บประมาณห้าเหรียญแดงนะครับ ก็เพื่อมาซื้อเป็นเครื่องประดับนะ ก็ จะมีอยู่ประมาณนี้ หากถ้าเกิดใครที่มีเหรียญนี้ก็ใช้มาซื้อตรงนี้ มาซื้อตรงนี้นะครับ ใครที่มีเหรียญสีแดงอันนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไป พื้นที่ต่อไปนะครับ คือพื้นที่เอ่อ ใช้เหรียญฟ้า เหรียญน้ำเงินก็อย่าเรียกอะไรก็ได้อ่ะสักอย่าง เฮ้ย โอเค เมื่อที่เราเอ่อมาเกิดเมืองแรกนะครับ ให้ทุกท่านมาที่ตรงนี้ครับ คือเดินขี่ม้ามาหรือเดินมาก็ได้อ่ะ จะวิ่งมาก็ได้แล้วแต่ ให้ทุกท่านที่มีเหรียญน้ำเงินอ่ะ มาพื้นที่ตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้ใครที่เปิดหัวแดงหรือติดค่าหัวไม่สามารถเข้าได้ เพราะว่าจะมีเอลคุ้มกันอยู่ เอลพวกนี้ก็จะยิงคนที่เขาเปิดหัวแดงหรือมีค่าหัวนะครับ ก็ระวังกันด้วย ใครที่มีหัวแดงหรือติดค่าหัวอะไรต่างๆนะ เอาแหละทุกท่านถึงที่ตรงห้องนี้แล้วครับ ก็จะมีคุกกี้อยู่หนึ่งเหรียญเอ่อเงินนะครับ เหรียญสีฟ้า ให้ใครที่มีสีเหรียญไอ้เจ้าเหรียญนี้ให้ซื้อสามารถมาซื้อคุกกี้ก็ได้ครับ คุกกี้ก็ หนึ่งเหรียญก็ได้หนึ่ง หนึ่งอัน ความสามารถของคุกกี้คือเพิ่มเลือดกินแล้วเพิ่มเลือดนะ ก็ใครที่ชอบอันนี้ก็มามาซื้อนี้ก็ได้อะ และหัว snowman จริงๆอ่ะ ก็ถ้าเกิดใครที่ชอบอ่ะ เดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆ ใครที่ชอบไอหัว snowman แบบเป็นลูกยิ้มแบบนี้ก็มาซื้อตรงนี้สิบห้าเหรียญเงินอ่ะ แต่ใครที่ชอบแบบเอ่อหัว snowman ที่หน้า หน้ายังไงแบบหน้าบูดอ่ะหน้าบูดหน้าบูดแบบโกรธอ่ะ ก็จะ drop ตามพวก จะ drop จะ drop จากบอสไม่ก็เอ่อ จาก snowman มั้งไม่รู้สิ ก็ฆ่า snow snowman ก็จะได้คุกกี้ไม่ก็ผ้าพันคออ่ะ ส่วนใครที่อยากได้ขวานน้ำแข็งก็สิบห้าเหรียญเงินมาซื้อตรงนี้อ่ะ ใครที่อยากได้ชุดซันต้าก็มาซื้อตรงนี้กับหมวก ก็สิบเหรียญหมวกกับสิบห้าเหรียญก็ชุดอ่ะ ส่วนเอ่อใครที่อยากได้เอ่อม้าอีเวนต์ก็ สามสิบเหรียญตรงนี้นะครับ ส่วนที่อยากได้เอ่อเจ้าเอ่ออะไรวะ เจ้าเอ่อ อะไรมันเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อ ก็โทษด้วยลืมลืมลืม ลืมลืม เกวียนลากเกวียนเกวียนใช่ไหมมันเรียกว่าเกวียนเกวียนใช่ไหมเกวียนหรือออกเสียงผิดนะก็ขออภัยด้วยเพราะว่าผมก็ไม่เรียกไม่เคยพูดคำนี้ก็เลยลืมไปแล้วมันเรียกว่าอะไรเกวียนละมั้งอ่ะก็สิบห้าเหรียญเอาละครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนด้วยนะครับอ่าเดี๋ยววัน วันที่ ยี่สิบเก้า อ่า ผมต้องไปต่างจังหวัด และกลับวันที่หนึ่ง เจอกันนะครับ คนดูก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ร่างกายแข็งแรง แล้วก็ระวังโควิดด้วยนะครับ ก็ขมุย